เอาผมว่าไทยเจ้าไอ้ไทยบ่เด่น
บ่ตักมาแล้วก็ทายว่าต้มอึ่งเนาะ
ต้มอึ่งครับต้มอึ่ง แมงวัน
โอ้ย
แมงวันกระสอบกัน นี่แหละครับคนเห็ดครับ คนงาม อันนี้อ้อมกบบ่นี่
โอ้ ลองกบจะไปเลย มาตายเอาตัว นี่เนี่ยกบอะ
เบิ่งแนวใส่มากครับ
ก็แล้วมังอาบน้ำลูก
กันแล้วมาอาบน้ำลูกครับเอาขวดเอามาจากบ้าน โคกวิไลพุ่นละเด้อ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เนาะ บ่ายสองครับ ของแซ่บตกอดเอาว่าซั่น โอ้ สุด
แต่ต่อไป ตอนคัดมันสิ
เสียแผนกินข้าวเที่ยงได้ยังเนาะ
ได้แล้วกินอยู่บ่แล้วคน
ครับ
เวลาเทโม ได้แล้วคือคน
อันนี้คือคนสะครับ คนสะ ยาเรียนนะ ยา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 
โยนไปโยนไป
ยา
โยน
ยา ลูกค้าลูกค้าจะบ่กินลูกค้าจะบ่กินยาซะยาซะยา หุ้ย
ตาเหรอจ้าตาเสือ
ยาซะ กูจะเข้ามาว่ายาซะบ่ เออเอาย้ายจากบอกนายมาใหม่มองนี่ตอนนี้ เออ
แผนเลยยังเอา
โอ้อาหาร อาหารตามฤดูกาลป่ะครับนี่
เอาอึ่งกับมิตรเจ้ากิน